สวัสดีครับ ในคลิปก่อนๆ ผมเคยได้นำเสนอ เงินเบี้ยบ่อน ในสมัยรัชกาลที่ห้า ที่ทำจากเหรียญกระสาบ เนื้อทองแดง ชนิดราคา หนึ่งโสฬส ที่เป็นแบบ ตาจปลช่อชัยพฤกษ์กันไปแล้วนั้น ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอ เงินเบี้ยบ่อน ที่ทำจากเหรียญกระสาบ เนื้อทองแดง ชนิดราคา หนึ่งอัฐ ที่เป็นแบบ พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า พระสยามเทวาธิราช มาให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้น ที่ด้านหน้าเหรียญ จะเป็นรูป พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ที่มีการตอก ให้โค้ง เว้าเข้าเป็นรูปทรงครึ่งวงกลม โดยที่ รูป พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และ ตัวอักษรนั้น อาจจะดูเลือนลาง ไปบ้างแล้ว จากการใช้งาน และ จากอายุของเหรียญ ที่มีความเก่าแก่ มากกว่าหนึ่งร้อยปี แต่ก็ยังพอจะมีเค้าลาง ให้พอเห็นรูป และตัวอักษร อยู่พอสมควร ด้านขอบเหรียญนั้น ก็จะดูมีความหนา ที่สม่ำเสมอเท่ากัน ตลอดรอบขอบเหรียญ ด้านหลังเหรียญ จะเป็นรูป พระสยามเทวาธิราช ที่มีความโค้ง นูนขึ้นมา ในรูปทรงครึ่งวงกลม และจะเห็นเป็น รูปพระสยามเทวาธิราชแบบลางๆ โดยมีตัวเลขบ่งบอกเป็นเลข หนึ่งศูนย์เก้า ซึ่งจะเป็นปีที่ผลิตและนำออกมาใช้หมุนเวียน โดยในปี หนึ่งศูนย์เก้า นี้ เหรียญที่ผลิตก็จะเป็นแบบพระเศียรตรงและมีชนิดราคา พิมพ์ไว้ลางๆ เป็นชนิดราคา หนึ่งอัฐ เนื้อสีของเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี้ ก็จะดูเป็นสีทองแดงสุก มีความเงางาม น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง เงินเบี้ยบ่อน เนื้อทองแดง ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทั้งสองพิมพ์นะครับ ด้านที่โค้งนูนขึ้นมานะครับ และอีกด้านนะครับ ด้านที่โค้งเว้าเข้าไปนะครับ สำหรับราคาซื้อหาเงินเบี้ยบ่อนเนื้อทองแดงนั้นนะครับ ก็ยังเห็นมีราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับ อยู่ในช่วง สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ยังสามารถที่จะซื้อหาเก็บสะสมนำมาเข้าชุดได้อยู่นะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ